ไม่ว่าจะวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ ไม่มีหมด ไม่ว่าฉันจะนิ่งทำตัวชา ไม่ว่าฉันจะบ้าพูดจาไม่รู้ไม่ว่าไงเธอควรต้องรู้ว่าฉันไม่ไปไหน ไม่ว่าฉันจะเที่ยวซะจนดึกดื่นไม่ว่าฉันจะดื้อหรืออารมณ์ร้อนไม่ว่าไงสิ่งที่แน่นอนคือฉันไม่เคยมีใคร I'm sorry I'm sorry โอ้เธอคนดี forgive me ให้ทีไม่ว่าจะวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเดินไปไหน ไม่มีใครที่ได้สำคัญเทียบเอามือมาไม่ว่าจะงอนกี่ครั้งไม่ว่าจะมีเรื่องไหนให้เธอ จะรักรักเธออยู่เสมอ I wanna be with you อยู่กับเธอทั้งใจ เหมือนเดิมอยู่จะเปลี่ยนตัวเองให้ดี ให้เธอดูและหวังว่าเธอจะรู้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แคนครับ สวัสดีครับ โดมครับ เอ่อวันนี้สองคนนี้ไม่ได้มานะครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีแทนเลยนะครับ ผมฮัทครับผม สวัสดีครับ เอ่อเป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ รอนานกันไหมเอ่ย นานนะฮะ แต่รับรองว่าโชว์นี้วันนี้คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน ไม่ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นานมากนะฮะ ขอดูแฟนคลับของพี่ฮั่นหน่อยฮะอยู่ไหนฮะ คิดถึงเราบ้างไหมอ่ะ คิดถึงฮัทบ้างไหม ขอบคุณครับ สำหรับแกงส้มหน่อยฮะ คุณชนะศึกสุดยอดมากครับ คิดถึงฮัทบ้างไหมครับ ขอบคุณครับ ใช่ครับ สมายนะฮะ น่ารักอ่ะ สต๊อปนะครับ ครบยังไปขับเฟรมอยู่นะจ๊ะ สุดยอด น่ารักจังเลย <laughs> เอาละฮะวันนี้ ไหนๆมาทีแล้วเนี่ย เอาเพลงของชาวร็อกมาฝากไหนใครชาวร็อกบ้างดูมือหน่อย